สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิติอังคารที่ 18 ตุลาคมนะครับคืนนี้ผมสดจากอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับหลังจากที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมและทีมข่าว3มิติได้ตระเวนรายงานสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจุดนะครับทั้งภาคอีสานซึ่งเวลานี้ก็ยังหนักอยู่นะครับแต่ว่าคืนนี้ ผมมาที่อำเภอเสนาเพราะว่ามีเหตุวิกฤตเกิดขึ้นความจริงตั้งแต่ช่วงค่ำๆของเมื่อวานนะครับข้างหลังผมนี่นะครับที่เครื่องจักรกลหนักกำลังทำงานอยู่นะครับ เป็นจุดที่คันถนนชลประทานในชุมชนนะครับ ที่วิ่งระหว่างประตูระบายน้ำคลองเจ้าเจ็ด ที่จะเข้าไปทางโน้นนะครับแล้วมีที่ ประตูระบายน้ำเล็กๆอยู่ตรงนี้ เกิดถูกน้ำเซาะแล้วก็พังลงไปครับ ความยาว 25 เมตร เจ้าหน้าที่กรมชลประทานทางจังหวัดระดมเครื่องจักรกลหนักเข้ามาตั้งแต่ช่วงบ่ายและปฏิบัติการตลอดเวลาครับแข่งกับเวลาเพื่อที่จะอุดรอยแตกนี้ให้ได้ถ้าดูข้างหลังตอนนี้จะเห็นนะครับว่ารถแบ็คโฮกำลังทำงานอยู่วิธีการอุดช่องแตกใหญ่ขนาดนี้ ใช้วิธีที่จะเอาเสาเหล็กแผ่นที่เรียกว่าชีทพายครับตอกลงไป ให้เป็นช่องๆก่อนเป็นห้องๆ แล้วก็ใช้ ถุงที่เป็นลวดถักขนาดใหญ่ใส่ก้อนหินครับที่เรียกว่าเกเบียนไปวางรองเป็นฐานก่อน แล้วก็ เอาหินก้อนใหญ่ๆแบ็คโฮตักลงไป แล้วก็จะทำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ชิดถนนฝั่งโน้นซึ่งการทำงานยาก เนื่องจากว่ารถกลขนาดใหญ่นั้นเข้าได้เพียงฝั่งเดียวจากฝั่งนี้นะครับทางโน้นเข้ามาไม่ได้ แต่ว่าก็ค่อนข้างโชคดีนะครับการปฏิบัติงานตั้งแต่บ่ายที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ทำงานไปได้แล้วประมาณ 30% นะครับและ ทุกฝ่ายกำลังทำงานแข่งกับเวลานะครับที่เกิดเหตุนี้เป็นอิทธิพลจากน้ำจากแม่น้ำน้อยนะครับที่เข้ามาตามคลองธรรมชาติเพื่อที่จะมาประตูระบายน้ำตรงนี้แล้วก็ไหลอยู่ตอนนี้นะครับทางขาด ขณะนี้กำลังมีความคืบหน้าเป็นระยะระยะ ผมอยู่กับท่านอธิบดีกรมชลประทานนะครับที่ได้เข้ามา บัญชาการแล้วก็ติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมาสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านอธิบดีถ้าดูประเมินในวันนี้ทำงาน ทั้งคืนจะได้มากแค่ไหนครับ
คือก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมขอส่งกำลังใจก่อนนะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบกับน้ำหลากปีนี้อุทกภัยนะครับ ในเรื่องที่สองนะครับก็ต้องขอบคุณทางผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับที่อำนวยความสะดวกให้พวกผมนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจากคันที่ขาดมาเมื่อคืนเนี่ยวันนี้เราระดมสรรพกำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์นะครับเทคนิควิธีการ ทำกันตั้งแต่บ่ายวันนี้นะครับ แล้วจะคาดว่า เอาสิทธิ์เป็นที่ตั้งนะครับ
คืนนี้จบไหมคืนนี้จบไหม
คืนนี้น่าจะเกือบจบนะครับน่าจะเกือบจบหรือจะจบแต่ยังไงก็ตามครับเราจะทำเอาเสร็จเป็นที่ตั้งครับเพื่อลดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนนะครับที่พี่น้องบางคนเนี่ยหลายคนนะครับที่มีความกังวลว่า น้ำที่เข้าจากทุ่งเจ้าเจ็ดเนี่ยมันอาจจะมากเกินไปนะครับแต่เราดูว่าในถนนสาย340เนี่ยวันนี้ระดับยังต่ำอยู่ประมาณสัก80เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราปิดตรงนี้ได้เนี่ยอัตราที่การเพิ่มขึ้นประมาณสักวันละ 2-3 เซนติเมตรเนี่ยอันนี้ก็ถือว่า พี่น้องไม่ต้องกังวลครับ
คือมีความเป็นห่วงตอนแรกที่เห็นตรงนี้แต่ก็ตกใจกันหมดว่าน้ำมันจะตลบหลังเข้าไปท่วมตลาดอำเภอเสนาไหมน้ำที่ออกจากตรงนี้จะไปไหนครับจะเข้าเมืองหรือเปล่า
คือข้ามเมืองเนี่ยไปฝั่งซ้ายนะครับแต่ทุ่งเจ้าเจ็ดเนี่ยไปฝั่งขวานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยังยืนยันว่ายังไม่มีผลกระทบครับ แต่สิ่งที่ทำตรงนี้นะครับเรามีข้อจำกัดหลายเรื่องนะครับหนึ่งในเรื่องของพื้นที่นะครับเราเข้าได้ด้านเดียว อันที่สองถนนหนทางนะครับก็ค่อนข้างแคบ แต่ พี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่เนี่ยอำนวยความสะดวกให้พวกเรานะครับตรงนี้ก็ถือว่าเรามีกำลังใจมากนะครับ แล้วก็จะทำให้สำเร็จโดยเร็วครับ
ก็ไม่จบก็เกือบจบละคืนนี้นะครับแต่ว่าเอาคำถามสุดท้ายตลอดภาพรวมในทุ่งภาคกลางทุ่งลุ่มเจ้าพระยานะครับตั้งแต่เขื่อนเจ้าพระยาลงมา เราจะนับไปอีกกี่วันน้ำถึงจะกลับเข้าสู่ตลิ่งเจ้าพระยาแล้วพี่น้องจะได้อยู่ในสภาพปกติสักที
คือเราจะเห็นอย่างนี้ครับว่าในแม่น้ำปิงเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องน่านก็ลงอย่างต่อเนื่องแต่ช้าๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราระบายที่เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยประมาณสัก 2,960 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วเราก็คาดการณ์อีกครับว่า จะต่ำกว่า 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีประมาณวันที่ 26 ที่ 7 เดือนนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับก็คงคิดว่าอยู่ในระดับ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับจนสุดท้ายเนี่ยวันประมาณวันที่ 26 27 ของเดือนพฤศจิกายนจะต่ำกว่า 700 ก็คือเข้าสู่ภาวะปกตินะครับหลังจากนั้นเนี่ย อะไรก็ตามนะครับคลองส่งน้ำชลประทานที่เสียหายนะครับเราจะเร่งรัดฟื้นฟูเพื่อจะนำน้ำเนี่ยช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการทำนาปังต่อไปครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านอธิบดีประพิษครับก็ถือว่าให้กำลังใจทุกฝ่ายนะครับที่ทำงานกันอย่างหนักในคืนนี้ เจ้าหน้าที่และเครื่องจักรกลหนักที่มาในบริเวณนี้นะครับเป็นจุดที่เพิ่งเคลื่อนย้ายมาจากสิงห์บุรีนะครับเพราะว่าที่นั่น ประชาชนที่อยู่เหนือประตูระบายน้ำบางโฉมศรีที่อินบุรี ก็กำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าถูกน้ำท่วมหนักมาเกือบมากกว่า2 สัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็มีคันที่ขาดมาอีกแต่ว่าโชคดี เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยกรมชลประทานก็สามารถปิดกั้นได้สำเร็จ ผู้สื่อข่าวของเราคุณสถาพรด่านขุนทดวันนี้ขึ้นไปดูที่สิงห์บุรีมีรายละเอียดครับ
กว่า 2 สัปดาห์แล้วที่ชาวตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีต้องเผชิญกับน้ำท่วม พวกเขาบอกว่าแม้จะเป็นชุมชนลุ่มเจ้าพระยาที่เคยท่วมและต้องอยู่กับน้ำเกือบทุกปีแต่ก็ไม่ได้ท่วมหนักหรือแม้แต่น้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 ก็ยังท่วมไม่สูงเท่าปีนี้
ผมอยู่ที่ตำบลชีน้ำร้ายในอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนี่คือความทุกข์ของคนลุ่มเจ้าพระยาซึ่งขณะนี้หลายหมู่บ้านนะครับอย่างที่เราเห็นบ้านชั้นสองก็แทบจะอยู่กันไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องอพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแต่ว่าบางคนที่อยู่ที่นี่การสัญจรเวลานี้ก็ต้องใช้เรือแบบนี้เท่านั้นแหละครับ
ตำบลชีน้ำร้ายมี 8 หมู่บ้านแต่เวลานี้มีถึง 7 หมู่บ้านถูกน้ำท่วมสูงทางเข้าออกถูกตัดขาด กว่า 1,200 ครอบครัวได้รับผลกระทบ
นี่เรื่องจริงนะ
ครับ
54มันยังพังไปทางนู้นไง
ครับ
แต่นี้มันไม่พังมันก็ระบาดไปทั่ว
ครับ
สายฝาง
นี่ต้องอยู่กันในสภาพน้ำท่วมถึงชั้นของบ้านนี่มาสักกี่วันกี่สัปดาห์แล้วครับเนี่ย
ก็ตั้งแต่ ต้นเดือนมาปลายเดือน
ตอนที่น้ำเข้าแรกๆเลย
จ้ะ หนุนโน่นลูกชายหนุนนี่แล้วข้างในอีกหนุนอีก
ครับ อ๋อ
อันเนี้ย
นี่คือเราที่เราเห็นว่าพ้นน้ำนี่คือเราหนุนขึ้นมาใช่ไหมครับ
หนุนขึ้นมาหนุนขึ้นมา
ครับ
ระดับน้ำที่ท่วมจนถึงชั้น 2 ของบ้านทำให้ชาวบ้านบางส่วนต้องออกไปอยู่ในศูนย์อพยพ และอาศัยศาลายกสูงเป็นที่พักชั่วคราว
ตัดไฟหมดแล้วนะ
น้ำที่ท่วมสูงบางจุดจำเป็นต้องตัดไฟ นอกจากเด็กๆซึ่งเวลานี้อยู่ในช่วงปิดเทอม เราพบว่าในชุมชนต่างๆยังมีผู้สูงอายุพักอาศัยอยู่จำนวนมาก
ผมมาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับในตำบลชีน้ำร้ายก็มาดู ความเป็นอยู่ของ คุณตาคุณยายสวัสดีครับ โอ้
เนี่ย
นี่คุณยายต้องยกเสริม
จ้าจ้าเติม
ขึ้นมาเพราะว่าน้ำเวลาท่วมหนักๆถึงนี่เลย
ถึงเลยท่วมเลย
ครับ
โน่นน่ะโน่นน่ะขอบเตียงสองซี่เลยน่ะ
จะเห็นว่าระดับน้ำนั้นสูงขึ้น การจะอยู่บนชั้นสองของบ้านนี่ก็ทำได้ยากลำบากพอสมควรนะครับต้องใช้ ไม้มายกขึ้นมานะครับเตียงก็ต้องยกขึ้นมา
ไป7 ขั้นนะมันท่วม
7 ขั้นเหรอครับคุณตา
7 ขั้น7 ขั้นนะบันได
เนี่ยฮะท่านผู้ชมจะเห็นว่า ชั้นล่างของบ้านเนี่ยครับ นี่คือระดับน้ำที่เอ่อขึ้นมานะครับ ถ้าลงไปเป็นไงครับคุณตา
ไม่ได้เลย
มี เป็นปูนเป็นอิฐบล็อกมีตู้มีเตียงอะไรอยู่ข้างล่าง
บอกลงไปไม่ได้ไม่กล้าลงไป
ไม่กล้าลงไปเลย โอ้โห
เกิดมันลอยไปแล้วไปโผล่ทางไหนล่ะ
ส่วนคันดินที่กั้นคลองมหาราชแตกจนทำให้น้ำหลากทะลักมุ่งหน้าไปที่ถนนสายเอเชีย ล่าสุดช่างชลประทานซ่อมแซมและอุดรอยรั่วได้สำเร็จแล้วตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา แม้ภาพรวมจุดนี้จะเริ่มลดลงไปบ้าง แต่ดูจากสถานการณ์ประเมินว่าชาวบ้านอาจต้องอยู่กับน้ำไปอีกไม่น้อยกว่า1 เดือน จึงเรียกร้องขอให้ภาครัฐเยียวยาชาวบ้านที่อาศัยอยู่เหนือประตูระบายน้ำบางโฉมศรี
ผมยังบอกว่ายังเตือนชาวบ้านว่าถ้าชลประทานปล่อยถึง 3,000 3,200 นี่ไปแล้ว
ครับ
วันนี้ปีนี้ 3,180 ไปแล้วครับไปแล้วพังหมดแล้ว พวกเราเนี่ย พร้อมรับ ความทุกข์นะครับแต่ก็ขอให้มาดูแลเราขอให้เยียวยาเราบ้างครับให้พอสมควรครับไม่ใช่ว่า ครอบครัวละ1,000 กว่าบาท 1,200 200 1,300 เนี่ย
ครับ
ผมว่ามันเล็กน้อยแต่ว่าอยากให้มาดูแลเราให้พอสมควรเราฝากตรงนี้ไว้
สถาพรด่านขุนทด ข่าว3มิติ รายงาน
กลับมาที่เสนาอีกครั้งหนึ่งนะครับจากสิงห์บุรีเมื่อช่วงบ่ายผมเดินทางมาถึงที่นี่เพื่อมาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ นอกเหนือจากเจ้าหน้าที่พยายามป้องกันพื้นที่ด้านล่างแล้วด้านบนเหนือขึ้นไป ต้องเป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขังมาร่วม2 เดือนแล้วนะครับ แม้ว่าที่นี่ จะเกี่ยวข้าวหนีน้ำได้ทัน แต่ชีวิตของชาวบ้านที่ตำบลรางจระเข้7 หมู่บ้าน750 ครอบครัวนั้น ก็เดือดร้อนอย่างหนักเช่นเดียวกันครับในเวลานี้ มีหน่วยงานราชการมากกว่า10 หน่วยงานนำเครื่องจักรกลหนักมาเร่งซ่อมแซมถนนชลประทานที่ถูกน้ำกัดเซาะตัดขาดเป็นแนวกว้างกว่า 15 เมตร ทำให้น้ำไหลเข้าท่วมในพื้นที่ทุ่งรับน้ำเจ้าเจ็ดต่อเนื่องนานกว่า 24 ชั่วโมงแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยายืนยันว่าจะต้องควบคุมสถานการณ์ให้จบภายในคืนนี้ ครับ ประเมินว่าจะปิดอยู่เนี่ยสักใช้เวลาสักเท่าไหร่ท่านผู้ว่า
วันนี้ท่านอธิบดีกรมชลประทานบอกว่าต้องให้เสร็จวันนี้กำชับ
เสร็จวันนี้เลยนะฮะจะกี่โมงกี่ยามก็
ต้องให้เสร็จวันนี้ กี่โมงกี่ยามทำไปเรื่อยๆครับต้องเอาให้เสร็จ
ยาว ครับแล้วน้ำมวลเนี่ย
ครับ ครับ
ภาพลมนี้ถ้าเราปิดไม่อยู่มันจะท่วมตรงไหนบ้างครับข้างล่าง
โอ้มันไปเนี่ยเขตอำเภอเสนาเนี่ยฮะเจ้าเจ็ดเจ้าเสด็จไป
ครับ
วิ่งไปหานู่นเลยครับบางซ้าย ไปลาดบัวหลวงนู่นเลยครับเชื่อมไป แต่โดยเฉพาะยิ่งบริเวณด้านใต้เนี่ยเดิมก็มีน้ำท่วมอยู่แล้วไงท่าน
ครับ
มันก็ทำให้ระดับน้ำมันสูงขึ้นมาอีกนะเพราะฉะนั้นต้องเร่งดำเนินการตรงจุดนี้เป็นจุดสำคัญของเราฮะ
ครับ ผมได้ล่องเรือไปสำรวจเส้นทางน้ำจากแม่น้ำน้อย มาตามลำคลองรางจระเข้ก่อนจะแยกมาที่คลองสายนี้ ซึ่งไหลมายังถนนที่ขาดนะครับพบว่าน้ำไหลแรงเป็นน้ำจากแม่น้ำน้อยที่อยู่ห่างไปประมาณ1 กิโลเมตร น้ำที่ท่วมลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นน้ำที่ท่วมขึ้นมาจากแม่น้ำน้อยนะครับแต่ว่าเรากำลังล่องเรือไปที่จุดที่คันกั้นขาด ของตำบลรางจระเข้ มาจากแม่น้ำน้อยครับจะมีคลองเชื่อมต่อจากน้ำน้อยมานี่เป็นคลองรางจระเข้แต่ว่าที่เราล่องเรืออยู่ตอนนี้นี่เป็นคลองธรรมชาตินะครับ พอแตกนี่เหลืองจะไปคลองเจ้าเจ็ดนะครับแต่ว่าเราไม่กล้าล่องเข้าไปใกล้นะครับเพราะว่า มันน้ำมันเชี่ยวแล้วก็ เครื่องจักรกำลังทำงานที่พยายามปิดอยู่นะครับ จากความกังวลในช่วงแรกที่ว่าน้ำที่ผ่านจุดถนนขาดจะอ้อมเข้าไปท่วมอำเภอเสนาแต่อธิบดีกรมชลประทานยืนยันว่าทุ่งรับน้ำเจ้าเจ็ดยังสามารถรับน้ำที่ไหลจากจุดนี้ได้ ผมจึงไปดูอีกด้านหนึ่งของตัวเมืองเสนาซึ่งอยู่ติดกับคลองสาขาแม่น้ำน้อยก็พบว่าด้านนี้ มีการทำคันกั้นยาวเกือบ2 กิโลเมตรเพื่อสกัดไม่ให้น้ำเข้าสู่ตลาดบ้านแพนหรือตลาดอำเภอเสนา น้ำที่ท่วมอยู่ด้านนอกนะครับวันนี้ผมมาดูแนวป้องกันของตัวตลาดอำเภอเสนา จะเห็นว่าต้องใช้วิธีแบบนี้นะครับถึงเอาอยู่ คือใช้ คล้ายๆหินคลุกครับ คันใหญ่ขนาดนี้เพื่อกันซึมอีกยังมีพลาสติกปูอีกนะครับเพราะว่าคันที่เป็นคอนกรีตด้านนอก ที่กั้นน้ำจากแม่น้ำน้อยขึ้นมาเนี่ยเอาไม่อยู่ครับ บางส่วนพัง บางส่วนก็ไม่ได้ระดับน้ำก็ทะลักเข้ามา จะเห็นว่าระดับน้ำนะครับกับตลาดนะครับคนละเรื่องเลยครับ คือถ้าแนวพวกนี้พังตัวตลาดทั้งตลาด จมเลยเพราะฉะนั้นข้างในเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ ทางผู้บริหารของทางเทศบาล ของอำเภอเสนาก็เลยต้องใช้วิธีแบบนี้แล้วแต่จริงๆมันมีน้ำซึมนะฮะเห็นไหมฮะจะมีเครื่องสูบน้ำแบบนี้ตั้งสูบออกเป็นระยะระยะนะหลายตัว
ก็จะทำตามกำหนด
นอกจากนี้ผมล่องเรือเหนือจากจุดที่ถนนขาดไปถึงบริเวณใกล้แม่น้ำน้อยมีชุมชนอย่างน้อย7หมู่บ้านในตำบลรางจระเข้ที่ถูกน้ำท่วมมากว่า2
ก็คือว่า ไปคือเจ้าเจ็ด
เดือนแล้ว น้ำท่วมพื้นที่ตำบลรางจระเข้ปีนี้ถือว่ารุนแรง แต่จากการบริหารจัดการที่ให้ชาวบ้านเกี่ยวข้าวได้ทันก่อนฤดูน้ำหลากก็ทำให้ความเสียหายทางการเกษตรน้อยกว่าปี 2554
ชาวนานี่ก็จะทำตามกำหนด ก็คือว่าพอน้ำลงเนี่ยพอจะเริ่มทำได้คือมกรา
มกราเริ่มทำนา
ครับผลแรกก็คือตีกันง่ายๆก็คือ4 เดือนเก็บเกี่ยวด้วยแล้วก็ทำใหม่ด้วย
ครับ ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยเขาก็จะใช้เวลา8 เดือน
ครับ
มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยก็โอเคแล้ว
ครับ
ครับผม
แล้วก็ เขาก็จะให้เกี่ยวข้าวออก
เกี่ยวข้าวออกครับ
นี่เพิ่งเกี่ยวประมาณต้นกันยา
ต้นกันยาครับสำหรับที่นี่
ครับ แล้ว จากนั้นก็จะกลายเป็นทุ่งรับน้ำ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นแบบนี้มาตลอดคือมันมีการชดเชยมีอะไรไหมหรือว่าก็เป็นข้อตกลงด้วยวาจาด้วยอะไรแปลว่าเราต้องสละที่นาไปที่รับน้ำหรือไง
คือที่นี่นะความเสียหายเนี่ยที่เก็บเกี่ยวไม่ทันเนี่ย จะน้อยมาก
ส่วนผู้ประสบภัยกว่า750ครัวเรือนบางส่วนอพยพไปอยู่ด้านนอก ส่วนที่ยังอยู่ตามบ้านก็จะมีการนำอาหารและถุงยางชีพมาส่งให้สัปดาห์ละครั้งและส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาดูผู้ป่วยและผู้สูงอายุท่วมมากี่วันแล้วเนี่ยอยู่เนี่ย2 เดือนได้แล้วเนาะ ครับแล้วกินอยู่ยังไงครับเนี่ย ปีที่แล้วที่ตำบลรางจระเข้ที่ประสบภัยน้ำท่วมชาวบ้านได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นกัน
น้องเขาไปอยู่ที่พักอบต
และก็เพิ่งได้รับเงินชดเชยเยียวยาไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็ต้องมาเจอกับน้ำท่วมซ้ำอีก
นะครับปีที่แล้วนี่ก็เพิ่งจะได้กันมาประมาณสักไม่กี่เดือนที่ชดเชยของปี
ครับ
64บ้านเสียหายนะครับแล้วก็มาปี65มาน้ำท่วม
เป็นงบของเทศบาลหรืองบรัฐบาลใหญ่กรุงเทพ
งบรัฐบาลฮะเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นเขตที่ประสบอุทกภัยที่ประกาศภัย
สถานการณ์น้ำท่วมในตำบลรางจระเข้ไม่ต่างจากหลายพื้นที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่จะต้องอยู่ในสภาพนี้อีกนานกว่า1 เดือนจุดที่เจ้าหน้าที่กำลังระดมเพื่อที่จะเร่งปิดกั้นคันที่ขาดให้ได้สำเร็จเร็วที่สุดนะครับ จากพระนครศรีอยุธยาเราไปที่อ่างทองที่นั่นกำลังมีปัญหาเกิดขึ้นที่ภูเขาขยะของเทศบาลอ่างทองนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลเทวราชอำเภอไชโยครับเวลานี้ถูกน้ำล้อมรอบและน้ำเสียจากภูเขาขยะก็กำลังกระจายออกไปตามน้ำที่ท่วมนะครับ นายกอบต.เทวราชเรียกร้องให้ยุติบ่อขยะนี้เสียทีหนึ่งเพราะว่าตั้งอยู่ริมลำน้ำซึ่งน่าจะผิดระเบียบแล้วก็มีปัญหามากโดยเฉพาะหน้าน้ำท่วมแบบนี้คุณมนตรีอุดมพงศ์ไปที่นั่นมีรายละเอียดครับ
เรือมูลนิธิร่วมกตัญญูพาทีมข่าวเข้าไปสำรวจบ่อขยะเนื้อที่กว่า 80 ไร่ ในตำบลเทวราชอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง หลังจากถูกน้ำท่วมหนักตั้งแต่เมื่อวานนี้ บ่อขยะรวมนี้เป็นของเทศบาลเมืองอ่างทอง แต่ตั้งอยู่ในเขตตำบลเทวราชอำเภอไชโย และนับจากปี 2558 เป็นต้นมา ที่นี่คือหนึ่งในประเด็นที่มีความกังวลใจ จนนำไปสู่การร้องเรียน เพราะชาวบ้านตำบลเทวราชและใกล้เคียงได้รับผลกระทบจากกลิ่นขยะที่กองเป็นภูเขา ตอนนี้ก็ยิ่งกังวลใจมากขึ้น เพราะน้ำได้หลากท่วมรอบๆกองขยะนี้เรียบร้อยแล้ว จากภาพนี้จะเห็นว่าน้ำจากทุ่งพังคันดินที่ล้อมรอบบ่อขยะ และตลอดวันนี้ระดับน้ำยังสูงเป็นระยะทำให้บ่อน้ำเสียที่เกิดจากการกักเก็บขยะมานานก็ถูกน้ำท่วมทั้งหมด นายกอบต.เทวราชระบุว่าอย่างน้อยหมู่ 7 และหมู่ 8 ของตำบลเทวราชเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบแล้ว แต่ที่จะหนักสุดนับจากนี้ที่จะรับน้ำจากบ่อขยะด้วย คือตำบลย่านซื่อ ป่างิ้ว ศาลาแดง ตลาดหลวงในเขตอำเภอเมืองอ่างทอง ซึ่งนายกอบต.เทวราชระบุว่าเขาเรียกร้องมาตลอดให้ยุติบ่อขยะนี้
มันเป็นปัญหามันเกิดขึ้นตอนปี
หรือไม่ก็ย้ายออกจากพื้นที่อบต.เทวราช เพราะเฉพาะเริ่มต้นก่อตั้งก็ผิดแล้ว เนื่องจากตั้งอยู่ใกล้ลำน้ำสาธารณะมากกว่าที่กฎหมายกำหนด
คือการก่อสร้างต้องมีระเบียบว่าต้องห่างจากแหล่งน้ำไม่น้อยกว่า3 เมตรไอ้300 เมตรนะในชี้แจงผมก็บอกว่านั่นท่านไปดูใหม่ เพราะไอ้กองขยะเนี้ย ตะวันตกติดลำแสดง ห่างจากลำแสดงผมบอกไม่กี่เมตรแล้วครับแค่คันดินติด15 เมตร ตะวันออกติดคลองราว20 เมตรแล้วถามว่าแล้วท่านอนุญาตหรือเปล่า
เอกสารที่นายสาโรจน์อ้างอิงระบุว่าเดิมบ่อขยะนี้รองรับเฉพาะขยะจากเทศบาลเมืองอ่างทอง แต่หลังจากปี 2558 เป็นต้นมา มีคำสั่งให้องค์กรท้องถิ่นอื่นๆนำขยะไปทิ้งที่บ่อกำจัดขยะของเทศบาลเมืองอ่างทอง โดยเสียค่าบริการ นั่นทำให้ขยะมากเกินกว่าที่จะกำจัดได้หมด และนายสาโรจน์ก็ระบุว่าหนังสือดังกล่าวคือจุดผิดพลาด เพราะอบต.เทวราชไม่ใช่เขตเทศบาลเมืองอ่างทอง ที่จะใช้ทิ้งขยะตามคำสั่งนี้
แล้วผมถามว่าไอ้เทศบาลเมืองทองมันใช่ตรงนี้เหรอนี่มันเทวราช จึงเป็นที่มาทุกคนเนี่ยทุกท้องถิ่นเนี่ยถือเอกสารฉบับนี้ แล้วว่าปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการขยะ ผมก็ออกหนังสือไปทุกท้องถิ่นนะว่าไม่ใช่ ทุนต้องไปทิ้งเทศบาลอ่างทอง ผมก็นิ่งเขาบอกว่ารอผู้ใหญ่ เขาหารือกัน
ตอนนี้ตำบลย่านซื่อเขตรอยต่อกับเทศบาลเมืองก็เริ่มมีน้ำท่วมยิ่งขึ้นเทศบาลกำลังเสริมแนวคันดินเพื่อป้องกันขณะที่นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทองยอมรับว่าบ่อขยะดังกล่าวเป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่แต่เขาเชื่อว่าน้ำท่วมจะเจือจางน้ำเสียในบ่อขยะนั้น
คือบ่อขยะตอนนี้นะฮะมันโดนน้ำล้อม 100% เลยนะฮะแต่ซึ่งเราก็เอาโดรนไปบินนะฮะคือขยะมันก็ไม่ได้กระจายออกไปไหนนะครับแต่มันก็มีบางส่วนนะคือพวกน้ำขยะอะไรพวกนี้มันก็มาตามน้ำหลาก แต่เรามั่นใจว่าน้ำที่หลากมาเนี่ยน้ำเป็นอยู่ในทุ่งเป็นหมื่นไร่นะฮะกับน้ำขยะส่วนหนึ่งมันก็เจือจางบ้างนะฮะ
แต่ท้องถิ่นก็มองว่าเอ้ยบ่อขยะนี้มันไม่ถูกต้องมันไปตั้งอยู่ในที่ตรงนั้นไม่ได้รับความเห็นชอบจากเทวราชเลย
คือผมเข้ามาปุ๊บผมทำเวทีประชาพิจารณ์เลยนะฮะว่าชาวบ้านจะเห็นด้วยไหมทั้งหมดน่ะวงล้อมอ่ะ2 กิโลเนี่ยคือ6 ตำบล ประชากรทั้งหมด6 ตำบลผมเปิดเวทีประชาพิจารณ์เลยว่าเห็นด้วยไหม ผมจะกำจัดด้วยโรงงานไฟฟ้า ก็เปิดเวทีชาวบ้านเห็นด้วย 95%
ข่าว3มิติตรวจสอบย้อนกลับไปหานายกอบต.เทวราชระบุว่าความเห็นเรื่องโรงไฟฟ้ากำจัดขยะในพื้นที่ยังไม่เป็นที่สรุปและไม่อาจเรียกได้ว่านั่นเป็นประชาพิจารณ์โดยระบุว่าเป็นเพราะบ่อขยะนั้นผิดจากระเบียบสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ต้นจึงเรียกร้องแก้ปัญหานี้เพราะเห็นชัดเจนว่าเมื่อเกิดน้ำท่วมใหญ่แบบนี้ยากที่จะป้องกันผลกระทบและอันตรายที่มาจากน้ำเสียของบ่อขยะได้ มนตรีอุดมพงษ์ข่าว3มิติรายงาน
จากจุดที่ผมยืนอยู่นี้ตรงคันกั้นที่ขาดนี่นะครับถามว่า น้ำถ้าหลากลงไปคุมไม่ได้แล้วจะไปที่ไหนนะครับ ก็จะลงสู่คลองเจ้าเจ็ดจากนั้นก็จะไหลเข้าไปสุดท้ายก็จะไปที่ปทุมธานี เวลานี้ น้ำตามคลองที่เชื่อมต่อไปถึงบริเวณนั้นก็เพิ่มขึ้น15 เซนติเมตรแล้วนะครับตอนนี้ทางจังหวัดปทุมธานีกำลังเร่งเสริมแนวคันกั้นไม่ให้น้ำทะลักเข้าสู่ชุมชน คุณธีรุตนิมโรธรรมมีรายงานจากที่นั่นครับ
จากจุดที่คุณกิติรายงานอยู่ครับมวลน้ำทั้งหมดก็จะหลากเข้าสู่คลองเจ้าเจ็ด ไหลเข้าสู่ทุ่งรับน้ำออกสู่คลองพญาบันลือในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแต่จากจุดนั้นครับมวลน้ำทั้งหมดก็จะไหลเข้าสู่จังหวัดปทุมธานีที่คลองชลประทานขุดใหม่บริเวณด้านซ้ายมือของผมในอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งถ้าหากน้ำล้นตลิ่งขึ้นมาจริงๆนั่นก็จะทำให้ชาวปทุมอย่างน้อยใน3อำเภอได้รับผลกระทบจากมวลน้ำก้อนนี้ในทันทีครับ เทศบาลตำบลลาดหลุมแก้วได้เตรียมพร้อมแนวคันดินไว้รองรับ big bag และ barrier ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีจะนำมาเสริมในวันพรุ่งนี้เพื่อเสริมแนวกั้นน้ำตลอดระยะทางกว่า 12 กิโลเมตรตลอด 2 ฝั่งคลองชลประทานในอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีให้ได้ความสูงอย่างน้อย 150 เซนติเมตรหลังประเมินแล้วว่ามวลน้ำจากอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนซึ่งหากเกิดน้ำทะลักหรือแนวคันกั้นน้ำแตกขึ้นมาก็จะทำให้ประชาชนในเขตอำเภอลาดหลุมแก้วอำเภอสามโคกและอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีเดือดร้อนในทันที
ก็ขึ้นมาประมาณ 20 เซนแล้วครับ ถ้าขึ้นอีกนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็ต้องนำรถแมคโครมาเสริมคันขึ้นนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้น้ำล้นตลิ่งคลองชลประทานกับคลองลากคอนครับจะโดนก่อน ส่วนคลองพระอุดมเนี่ยจะมีคลองซอยช่วย มีเครื่องตั้งปากคลองพี่ท่านนายกแจ๊ดนะตั้งเครื่องดูดน้ำปากคลองซอย เพื่อดูดออกแม่น้ำไปโดยตรง แต่คลองเนี้ยคลองซอยที่จะเชื่อมกับทางคลองพระอุดมน้ำน้อยนะครับ ปริมาณน้ำตรงนี้จะเอ่อขึ้นกับคลองลากคอนจะเอ่อขึ้นมากกว่าคลองพระอุดมครับ
มวลน้ำก้อนนี้จะไหลลงสู่คลองพระอุดมแล้วก็ไหลย้อนกลับเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาอีกครั้งแต่สำหรับระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเองตอนนี้ก็สูงจนทำให้หลายจุดในจังหวัดปทุมธานีเกิดน้ำทะลักเข้าชุมชนโดยเฉพาะชุมชนริมน้ำหมู่ 3 ในตำบลเชียงรากน้อยอำเภอสามโคกที่ชุมชนกว่า 100 ครัวเรือนต้องอยู่กับน้ำลักษณะนี้มานานเกือบ 2 เดือนแล้วตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหาคมซึ่งระดับน้ำในปีนี้เป็นรองเพียงปี 54 เท่านั้นตอนนี้พวกเขาจึงต้องใช้เรือสัญจรไปมาเพื่อไปทำกิจกรรมต่างๆแทนการใช้รถยนต์สัญจร จุดที่น่ากังวลอีกจุดของจังหวัดปทุมธานีอยู่ที่บริเวณหมู่ 3 ตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีจุดนี้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาได้ทะลักลอดใต้แนวถนนเข้ามายังพื้นที่ชุมชนเมื่อ 3 วันที่แล้วตอนนี้ทางเทศบาลบางคูวัดได้นำบิ๊กแบ็กเข้ามากั้นเพื่อเปลี่ยนเส้นทางน้ำให้กลับลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาตามเดิมลดผลกระทบที่อาจเกิดต่อชุมชนที่มีประชากรอาศัยอยู่กว่า 50,000 คนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีระบุว่าสถานการณ์น้ำจังหวัดปทุมธานีในตอนนี้ถือว่าควบคุมได้แล้วหากการปล่อยน้ำจากเขื่อนยังคงที่ที่ 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ก็ยังคงต้องจับตาสถานการณ์ฉุกเฉินอื่นๆที่อาจเกิดขึ้นเช่นกรณีที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อ
เพราะทุกปีต้องเจออย่างเงี้ย 2-3 เดือน แต่เราก็เตรียมพร้อมไว้ปีแล้วมันเสียอะไรบ้าง เสียหายข้อบกพร่องอะไร เราก็เตรียมจุดต่ำจุดอะไรทั้งหมด เพียงแต่ว่าถ้าเราตั้งเป้าว่าถ้าไม่ล้นแนวถนนเข้ามาเราประสบความสำเร็จ เพราะว่าพื้นที่เศรษฐกิจต่างๆ จะอยู่ นอก แนวถนน เพราะนั้นปีนี้แนวถนนเรากั้นได้ เมื่อเรากั้นได้ปุ๊บทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องตระเวนดูทุกจุดในช่วงเดือนกว่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยแต่ขอให้ถ้าเกิดมีการปล่อยน้ำมากกว่านี้ขึ้นไปเกิน 3,000 ขอให้ บอกมาก่อน อันนี้ก็คือห่วงว่าทางคลองเจ้าเจ็ดน้ำก็จะจากเจ้าเจ็ดจะออกมาคลองพญาบรรลือ จะมี3คลอง3คลองนั้นเนี่ยเป็น3คลองหลักที่ระบายน้ำผ่านลาดหลุมแก้ว เพราะนั้นผมห่วงตัวโน้น ถ้าตัวโน้นเอาไม่อยู่ทางลาดหลุมแก้ว ตอนนี้เราก็จะกลับไปป้องที่ลาดหลุมแก้วให้ได้ แล้วตอนนี้ เมื่อวานนี้เขื่อนแตกตอนเย็นจนนาทีนี้ก็ยังปิดที่จุดในเขตพื้นที่อยุธยาไม่ได้ เพราะนั้นเราจะอันตราย
จังหวัดปทุมธานีตอนนี้พ้นช่วงที่น่ากังวลมาแล้วนั่นก็คือช่วงระดับน้ำทะเลหนุนสูงที่สุดทำให้จากนี้ต้องไปเฝ้าระวังสถานการณ์ของน้ำเหนือที่จะหลากลงมาสมทบกับมวลน้ำที่มีอยู่ในพื้นที่ซึ่งอาจส่งผลให้แนวคันกั้นน้ำเสียหายได้โดยจะคอยสนับสนุนความช่วยเหลือให้กับชาวบ้านในเขตริมน้ำเป็นจุดแรกธีรุต นิมโลธรรม ข่าว3มิติ รายงาน
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของข่าว3มิตินะครับผมสดจากอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมาดูความคืบหน้าความพยายามที่จะปิดคันกั้นที่แตกอยู่ที่นี่นะครับเจ้าหน้าที่ทำงานแข่งกับเวลาเราจะย้อนกลับไปที่ภาคอีสานอีกครั้งหนึ่งไปดูสถานการณ์น้ำท่วมทั้งที่อุบลราชธานีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กาฬสินธุ์ที่คันกั้นน้ำแม่น้ำชีนะครับก็พังลงมาเมื่อวันก่อนนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแข่งกับเวลาเช่นเดียวกับที่นี่แหละครับแต่ว่าซ่อมแซมไปได้เพียง 10% เท่านั้นเองนะครับ ไปดูที่กาฬสินธุ์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัด คุณสุภสิทธิ์กอเจริญยศนะครับพร้อมด้วยสำนักงานชลประทานที่ 6 ขอนแก่นและเจ้าหน้าที่ได้นำเครื่องจักรกลหนัก ลงพื้นที่นำกล่องหินเข้าซ่อมแซมจุดที่ผนังกั้นน้ำชีบริเวณกิโลเมตรที่ 6 บ้านสะดำศรีตำบลลำชีอำเภอฆ้องชัยที่ทรุดตัวและขาดเป็นทางยาวกว่า 50 เมตรตั้งแต่เมื่อวานนี้เบื้องต้นก็สามารถซ่อมแซมไปได้เพียง 10% นะครับแต่ว่าคาดว่าจะซ่อมแซมได้ภายในไม่กี่วันข้างหน้านี้ขณะนี้มีนาข้าวเสียหายแล้วกว่า 20,000 ไร่ ระดับน้ำยังคงมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ถูกสั่งให้เฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่อุบลราชธานีนายสุภนิมิตเปาริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อติดตามสถานการณ์ระดับน้ำซึ่งเวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมาน้ำมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ โครงการชลประทานอุบลราชธานีคาดการณ์ว่าสถานการณ์ลำน้ำมูลและลำน้ำชีเริ่มลดระดับลงก็ทำให้มวลน้ำมาที่อุบลราชธานีลดลงตามลำดับและน้ำโขงก็ต่ำกว่าระดับน้ำมูลก็ทำให้การระบายน้ำลงสู่น้ำโขง ทำได้ดีนะครับ และนี่คือข่าว3มิติคืนนี้นะครับที่ผมสดจากอำเภอเสนาพระนครศรีอยุธยาเมื่อตอนต้น รายการที่ผมคุยกับอธิบดีกรมชลประทานก็บอกนะครับว่า ถ้าจะนับว่าสถานการณ์ในลุ่มเจ้าพระยาภาคกลางบริเวณนี้จะปกติเมื่อไหร่ก็โน่นแหละครับปลายเดือนพฤศจิกายนเพราะว่าการที่น้ำปริมาณมหาศาลแบบนี้หลายพื้นที่ระดับน้ำสูงกว่าปี 54 ด้วยซ้ำไปนะครับ คืนนี้ข่าว3มิติลาท่านด้วย บรรยากาศน้ำตกอิกวาซูที่อยู่ทางตอนใต้ของบราซิลนะครับที่กลับมาไหลสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะครับ คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ